พูดบางครั้งผมอาจจะพูดเร็วไปนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ามันมีเรื่องหลายเรื่องที่ต้องคิดก็ต้องขอโทษด้วยแล้วกันวันนี้ผม,มจะพูดช้าๆนะบางครั้งมันพูดเร็วมก็พูดถูกบ้างผิดบ้างสะกดการันพูดไปชัดบ้างอะไรบ้างก็ก็ขอให้เข้าใจก็แล้วกันนะผมพยายามเต็มที่เพราะผมเป็นคนคให้ทำะไรเร็วไปนิดหนึ่งนะคิดเร็วพูดเร็วและหลายเรื่องมันอยู่ในในสมองนายก็เยอะนะ ทั้งเรื่องเศรษฐกิจเรื่องสุขภาพทั้งเรื่องของการลงทุนในเรื่องของการงบประมาณในเรื่องของแพงง,งการมันก็เยอะแยะไปหมดนั่นคืองานในหน้าที่ของนายกกว่าพยายามไปทําให้ดีที่สุดนะด้วยความเข้าใจซึ่งกันและกันนะอะไรที่ไม่ดีก็ขอโทษอะไรที่ดีก็ขอให้รัวเบิกก็แล้วกันนะนายกไม่เคยไม่เคยเป็นอื่นนะก็ยังคงยึดมั่นในหลักการของนายกมาตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมาว่าจะทํำยังไงประเทศไทยของเราด,ดีดีขึ้น ดีที่สุดนะในอนาคตให้ทุกคนได้มีโอกาสนะแล้วก็แก้ปัญหาอุปรสรรคเดิมๆที่มีอยู่หลายเรื่องนะครับที่รัฐบาลก็ต้องจําเป็นต้องออกมาแก้ไขปัญหามันเข้ามาทุกวันนะครับเพราะว่านั่นแสดงว่าเรายัางแก้ไขปัญหาได้ไม่ครบไม่หมดแต่ผมยืนยันว่าผมจะต้องเล่นกนการให้ให้ให้จนได้ให้จงได้นะครับขอบคุณทุกคนนะครับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่รักยิ่งของผมนะขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับ